นักบิดไทยนำเพลงชาติดังกระหึ่มสนามช้าง ปิดฉาก Asia Road Racing สองพันยี่สิบสาม สุดยิ่งใหญ่ เป็นการปิดฉากฤดูการแข่งขันของศึกสองล้อชิงแชมป์แห่งทวีปรายการ Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อสองนักบิดไทย สแตมอภิวัตวงศ์ธนานนท์จาก Yamaha Gen Blue Racing Team Asian และเข้ากล้องจากกรีพัฒน์พฤทธิสาร ดาวรุ่งจาก Honda Racing Thailand สามารถโชว์ฟอร์มสุดยอด คว้าชัยชนะในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี และรุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี ตามลำดับเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ขณะที่ชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์นักแข่งไทยจาก Honda Racing Thailand แม้จะพลาดโพเดียมในสนามสุดท้าย แต่คะแนนสะสมก็ยังเพียงพอต่อการคว้าอันดับ สาม ประจำปี ส่วนทางด้านของเอวรพงษ์มาลาหวน ก็สามารถคว้าอันดับ สาม ของฤดูกาลในรุ่น ที วี เอส Asia One Make Championship ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจบการแข่งขัน นายตนายสิริชันวิทยารมณ์กรรมการผู้อำนวยการสนามช้าง International Circuit ซึ่งรับหน้าที่จัดการแข่งขันทั้งสนามเปิดและปิดฤดูกาลของรายการนี้ ได้กล่าวชื่นชมพัฒนาการของนักแข่งชาวไทย ที่สามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้ต่างชาติได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมแสดงความมุ่งมั่นในการมีส่วนร่วมผลักดันวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ให้ก้าวสู่ระดับโลกต่อไปอย่างเต็มที่
ถ้าพูดถึงเรื่องเกมการแข่งขันนะครับมาตรฐานเราเนี่ยโอเค คือถามว่าแน่นอนการแข่งขันเราคงไม่ได้เป็นแชมป์ทุกปี ไม่ว่าจะเป็นแชมป์สนามหรือว่าแชมป์ประจำปี การแข่งขันเราแข่งกับอีกหลายประเทศนะครับมันก็มีแพ้มีชนะ ปีนี้เราอาจจะไม่ได้แชมป์ประจำปี แต่อย่างน้อยๆวันนี้ใน home race นะครับในรุ่น สองร้อยห้าสิบ เราก็มีแชมป์เป็นคนไทย เรามีน้องเข้ากล้องที่ที่จากเดิมโตขึ้นมาจาก Talent Cup วันนี้เข้ามา สองร้อยห้าสิบ เขาก็ได้ปลดล็อกตัวเอง ก็เห็นว่าเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเรามีเด็กที่พัฒนาขึ้นมาในวงการด้วย ในเรื่องของเกมการแข่งขัน เราก็เห็นแล้วว่าทีมไทยเราสู้ได้ นักแข่งไทยเราสู้ได้ แล้วก็นอกเหนือจากที่เป็นทีมโรงงานอย่างเดียว วันนี้เราก็มี wild card จากทีมอิสระที่เป็นทีมไทยเข้ามาแข่งขันมากขึ้น ผมว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเรามีนักแข่งไทยที่เข้ามาสู่ระดับเอเชียได้มากขึ้น แต่อย่างที่เรียนว่าแน่นอนว่าจะให้ขึ้นมาแล้วชนะทุกรุ่นมันอาจจะยาก มันเหมือนกีฬาทุกชนิดนะครับ ทุกปีก็มีผู้แพ้มีชนะมีผู้ชนะสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ผมว่าในทิศทางภาพรวมเราเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เรื่องการส่งผลดีต่อประเทศมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ การที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นกับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้ มีการถ่ายทอดสดให้คนได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น รู้จักสนามช้างมากขึ้น รู้จักจังหวัดบุรีรัมย์มากขึ้น หรือว่าในช่วงเวลาแข่งขันเนี่ยเราก็จะมีต่างชาติเอเชียก็มาจับจ่ายใช้สอย แน่นอนว่ามันเป็นผลที่ผลดีที่ดีขึ้นอยู่แล้ว ก็รวมถึงย้อนกลับมาเรื่องทีมแข่งเนี่ยเวลาที่เรามี race ระดับเอเชียเนี่ยนอกเหนือจากนักแข่งแล้วอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เรามีทีมช่างทีม service ไทยที่มาช่วยทำงานให้กับทีมเอเชีย ผมว่าตรงนี้มันก็เป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมทางเรื่องของเมือง แล้วก็อุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตที่ไม่ใช่พูดถึงแค่เรื่องนักแข่งนะครับแต่ว่ามันมีการสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็ยกระดับทางวงการด้วยนะครับ คือปีหน้าโจทย์เรื่องคนดูก็เป็นโจทย์ที่ที่เราตั้งใจในสำหรับปีหน้า ปีนี้เองโอเคมันอาจจะด้วยความที่มันเดือนเดียวต่อจาก MotoGP คนอาจจะยังเต็มอิ่มกับ MotoGP อยู่ แล้วก็อย่างที่อย่างที่ทราบว่าปีนี้มันเป็นปีที่มันหมดโควิดจริงๆ นะครับเอ่อมันเหมือนเป็นการปลดล็อกเรื่องการท่องเที่ยว แล้วเราจัดการแข่งขันในช่วงฤดูหนาว มันก็มีเรื่องของการแชร์เรื่องของคนไปเที่ยวในที่ต่างๆ รวมถึงอาทิตย์ที่เราจัดแข่งขันอาทิตย์นี้มันก็ตรงกับ Motor Expo อีก ก็หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าผมเชื่อว่าโจทย์ของเราเนี่ยทำยังไงให้ให้การแข่งขัน Asia Road เนี่ยมันเป็นอีเวนท์ที่แฟน ๆ อยากเข้ามาดูที่สนามไม่ใช่แค่ดูอยู่ในทีวีนะครับก็ก็เป็นโจทย์ที่เราตั้งใจในปีหน้า ก็ผมคิดว่าจะเห็นการพัฒนาตั้งแต่สนามแรกนะครับที่เราตั้งใจอยากให้เป็น เรายังคงคอนเซปต์เดิมว่าสิ่งที่เราอยากจะให้คนดูได้มาชมการแข่งขันที่สนามนะครับมีประสบการณ์ที่ดีกว่าอยู่บ้าน แล้วก็ได้เชียร์นักแข่งไทยเกมแข่งขันที่ที่สนุกมากขึ้นนะครับ